ค่ะชื่อลักษณี ธิติโชติรัตนาค่ะ เอิ้นสั้นๆนะคะผู้ใหญ่รักค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่หลักนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่6เนาะครับเนาะ
ค่ะ หมู่ 6ค่ะ
ครับผม ความเป็นไปเป็นมาของการจัดตั้งกลุ่มนี่ จั่งใดครับ เว้าให้เพิ่นฟังจักหน่อยแหน่ครับ
ก็เป็นการ รวบรวมเกษตรกรค่ะ เป็นการรวมตัวของเกษตรกรเพื่อเลี้ยงงัวก็เป็นเชิงผสมผสานนะคะ
ครับ
แล้วก็ เลี้ยงเพื่อที่เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิ เฮ็ดในการจัดการได้จั่งซี้แหมค่ะ ให้มัน คือบางเทื่อปัญหาก็คือทางบ้านเรานี่เลี้ยงงัวก็คือไล่ทุ่ง
ครับผม
ไล่ทุ่ง แต่ว่าอยู่นี่เราก็สิเฮ็ดในลักษณะเป็น กึ่งนะคะเทิงฟาร์มปิดนำจั่งซี้แหมค่ะ
ครับก็คือไร่ทุ่งนำขุนนำจั่งซี้ครับอืม
กึ่ง แม่นค่ะ งัวอยู่นี่ก็สิเป็นงัวแม่พันธุ์ค่ะ แม่พันธุ์แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันได้ ลูก ตัวผู้จั่งซี้เราก็เอาขึ้นขุน
ครับ
ค่ะขึ้นขุนงัวที่เลี้ยงอยู่นี่เป็น ลูกผสมนะคะก็มีไทยใหญ่มีไทยบ้านเราแล้วก็มีบราห์มันแล้วก็มีเลือดผสมชาโรเล่แองกัสจั่งซี้นะคะ
อืม
แล้วก็ เรามีพ่อพันธุ์นะคะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ
ครับ
งัวอยู่นี่ก็สิเป็น แม่พันธุ์ซะส่วนหลาย นะคะ
ใช้พ่อพันธุ์จักตัวครับอยู่นี่ครับ
มีทั้ง อยู่นี่ทั้งลูก ทั้งหมดนะคะทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ก็สิประมาณ70ค่ะ
อ๋อ70นะครับ
70ค่ะบัดนี้การขายเราก็ขายเราขายเป็นกิโล
อ๋อสั่งขายเลยว่าซั่นเถาะครับอืม
แม่นค่ะ กิโลละ100หน้าฟาร์ม
อ๋อครับ
แต่ผู้ใดมักแบบใดก็ มาซี้เอา
มาเบิ่งได้เบิ่งได้แม่นบ่ครับ
ค่ะมาเบิ่งแล้วก็ไปขึ้นตาชั่ง
ก็คือขายทุกมื้อนะครับ
ขายค่ะ
พี่น้องเกษตรกร ทางใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้เนาะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมสิขอคุณแม่ผู้ใหญ่ไว้แล้วก็ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้อีกจักเที่ยนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของกลุ่มนี่ครับจัดตั้งขึ้นมาได้จักปีแล้วครับผม
ปีนี้ปีที่ ห้าปีที่ห้าละค่ะค่ะ
ปีที่ห้าเนาะครับ โดยการสนับสนุนจาก
ค่ะ จากทางตอนแรกเลยนะคะจากทางธกส
ครับผม
ค่ะเป็นการร่วมตัวของเกษตรกร
อืม
เดี๋ยวนี้จากทางธกสหลังจากนั้นก็คือพอเราได้เงินทุนนะคะเราร่วมตัวกันแล้วเราได้เงินทุนจากทางธกสเป็นทุนเริ่มต้นนะคะ
ครับ อืม
เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานภาครัฐสปก
ครับผม
นะคะสปกเพิ่นก็พาไปอบรมทางธกสเพิ่นก็พาไปอบรมคือกันนะคะ
ครับผม
ก็ไปเบิ่งการอบรมการเลี้ยงแล้วก็การเลี้ยงจั่งใดของงัวทางเราเนี่ยส่วนมากมันสิเป็นงัวพื้นบ้านเราเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยู่ฟาร์มเนี่ยเราสิมีชาโรเล่กับแองกัสนะคะ
เดี๋ยวย่างไปครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งงัวพร้อมนะครับ
มีชาโรเล่กับแองกัสซะเป็นส่วนหลายเพราะว่า
ครับ
เฮาตามที่เฮาไปอบรมมาจั่งซี้เฮาก็คิดว่างัวเนื้อนะคะงัวเนื้อบัดมันเลี้ยงน้ำหนักมันสิได้ดีกว่ากันแล้วก็ลักษณะเนื้อมันก็สิบ่คือกันนะคะการความต้องการของตลาดจ้ะ
ครับผม อ๋อความต้องการของตลาดนะครับก็เลยให้
ค่ะ
ทางกลุ่มนี้ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเลี้ยง
ค่ะ
วัวเนื้อนะครับก็คือเน้นเป็นสาย
แม่นค่ะเลี้ยงงัวเนื้อแม่นค่ะ
ครับผม เป็น
แล้วก็ เฮาก็บ่ทิ้งงัวบ้านเฮาเพราะว่าทางบ้านเฮาเพิ่นก็ยังมักบราห์มันเลือดผสมบราห์มันอยู่นะคะ
ครับผม อืม
ตัวแม่เพิ่นเนี่ยเฮาก็ยังต้องเฮายังใช้บราห์มัน กับงัวไทยงัวไทยเฮาข้อดีก็คือมันจะมีลูกให้เฮาทุกปี
อืมนี่ก็คือการันตีของงัวไทยบ้านงัวไทยเฮาแท้ๆเนี่ยคือจากการให้ลูกเขาเนี่ยจะถี่นะครับ
ค่ะ ค่ะแข็งแรงค่ะ ค่ะ
ทีละโตได้นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็บ่ค่อยมีเนาะครับเนาะอืม
ค่ะแล้วก็ แม่นค่ะ ค่ะ แล้วก็ทนทานต่อโรคอิหยังพวกเนี้ยค่ะ
นี่นะครับ ครับผม
บัดนี้เฮาตั้งแต่ปีแรกปีไอ้นี่เฮาเป็นเกษตรกรใหม่เนาะเฮาจับสัตว์ยังบ่เป็น
ครับผม
มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาขาดโอกาสในการที่เฮาสิได้เด็กน้อย
อืม
บัดนี้เฮาก็จับสัตว์บ่ถูกนะคะ พอเฮามีเงินทุนแหน่เฮาก็ ซื้อพ่อพันธุ์นะคะซื้อพ่อพันธุ์มาคุมฝูง
อืม
เฮาก็ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ค่ะเอาพ่อพันธุ์มาคุมฝูงปีนี้ถ้าถึงธันวา งัวเฮาก็สิคลอดอยู่ประมาณ22โต
ทั้งปีบ่ครับ
ค่ะ ทั้งปี
อ๋อได้ 22ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้คลอดแล้ว14ค่ะ
อืม รอแล้ว 14เหลืออีก8 ที่เขาอยู่คอนนี่อีกใช่แม่นบ่ครับ
เหลืออีก 8ค่ะ ค่ะ ค่ะในปี64เนี่ยค่ะ
ถ้าคุณแม่เพิ่นย่างเข้าไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ
ทางนี้ส่วนมากเด็กน้อย เนี่ยค่ะปีนี้14 ตัวนี่สิออกเป็นลูกของเจ้าชาบูค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้บ่เล่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ครับเพิ่นใส่พ่อพันธุ์ตัวเดียวคุ้มฝูงครับ
มีอยู่2 ตัว
อ๋อมีอยู่2ตัวนะครับ
ค่ะนี่สิเป็นลูกชาบูนี่อยู่12ตัวเป็นลูกไอ้ โมโมอยู่2ตัว
โอ้พุ่นขาวๆพุ่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยนะครับพ่อพันธุ์ชาโรเลนะครับสายเนื้อนะครับที่ คุณแม่ประธานเพิ่นเอามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับเพิ่นเล็งเห็น ถึงความสำคัญของ การเลี้ยงวัวคือจั่งใดก็ขายในราคาเนื้อตลาดเนื้อความต้องการนะครับ
ตลาด แม่นต้องเบิ่งตลาดพร้อมค่ะความต้องการของตลาด
นี่ครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อพ่อพันธุ์ตัวนี้มาคุมฝูงแทนนะครับเพราะเริ่มต้นก็คือมีแต่วัวแม่พันธุ์แล้วก็จับสัตว์เอง
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็เป็นข้อเสียมันก็เป็นข้อเสียสูญเสียโอกาสนะครับ
เดี๋ยวเราจับสัตว์บ่เป็นค่ะ
สูญเสียโอกาส
มันเสียโอกาสเรา
ตรงนี้ในการที่สิได้ลูก
ค่ะ
นะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ พ่อพันธุ์มาคุมฝูงก็ถือว่าคุ้มนะครับ
ค่ะคุ้ม
นี่นะครับ
เพราะว่าจั่งปีที่แล้วนี่เรายังบ่ได้เราได้เพิ่นมาตอนปลายปีตอนธันวา ธันวา63ค่ะ
ครับ
ธันวาเนี่ยเราได้เด็กน้อยแค่8ตัวเอง ค่ะเพราะว่าตอนนั้นโมก็ยังน้อยอยู่จั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ
ค่ะโมก็เพิ่งมาเริ่มผสมเป็นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถูกฝึกในการเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
เราไปซื้องัวเด็กน้อยมาบัดนี้แต่ว่าชาบูนี่เพิ่นถูกฝึกมาสำหรับเป็นพ่อพันธุ์สำหรับทับ
ครับ
ค่ะ เราก็เลยก็เป็นที่พอใจค่ะ
อืม
ลูกเพิ่นออกมาจั่งซี้งัวแม่ขาวนี่ได้ลูกแดงหมด
อ
ได้ลูกขอืงพ่อหมดเลยค่ะ
ม ได้เป็นสีของพอมันนะครับ
ได้เป็นสีของพ่อหมดแล้วก็ถ้าตัวผู้นี่คือกันเลยค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับยูนิฟอร์มอะ <laughs> ค่ะตัวนี้ตัวผู้เราก็สิเลี้ยงอยู่ประมาณปีค่ะประมาณปีหนึ่งเราก็สิเอาขึ้นยืนโรง
อื ม อ๋อเป็นขุนคือกันนะครับ
แม่นค่ะขึ้นยืนโรง
ถ้าตัวเป็น ตัวแม่นี่ก็คือสิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ
เก็บค่ะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์กับแบ่งปันขายออกจั่งซี้ค่ะ
แบ่งปันให้พี่น้อง
ค่ะผู้ใดสิต้องการแม่พันธุ์
ผู้เพิ่นเกษตรกรครัวเรือนเพิ่นอยากเอาไปไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ พอในฟาร์มนี่เราก็สิมีการจัดการเรื่องโรคปากเท้าเปื่อยตั้งแต่
อืม
เป็นเปิดเป็นฟาร์มมาก็งัวบ่เคยเป็นปากเท้าเปื่อยจักเทื่อ
ก็คือฉีดยา
ก็บ่ได้ฉีดยาเดะค่ะเป็นการเราดูแลแต่พื้นฐาน
ครับ
ค่ะเรื่องคอกเรื่องความสะอาดของคอกจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อครับเน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับ
ค่ะกับอีกอันหนึ่งคือ บ่ได้เอางัวทางอื่นเข้ามาปนจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เหมือนกับมันก็เราบ่ได้เทิงเวลาปล่อยเนี่ยเราบ่ได้ปล่อยไปรวมกับฝูงอื่นเราปล่อยแปลงเฉพาะของเรา
ครับผม
ค่ะที่มันเป็นแปลงนาที่เราล้อมไว้ประมาณ100กว่าไร่
อืมนะครับ
ค่ะ ประมาณ100กว่าไร่นี่เราก็ปล่อย6เดือนเราก็กักเพิ่นเลยจั่งซี้แหมค่ะ ก็เมื่อกี้ lumpy skin เนาะ lumpy skin ก็เจอคือกันค่ะเจอหนักๆคือสองแม่นี่ชนิดที่แบบ
ครับ อืม สอง
ตุ่มเต็มโต
นี่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับยังมีร่องรอยของ
ค่ะ ยังมีร่องรอยของ lumpy ค่ะแล้วก็ไอ้ตัวเล็กนั่นน่ะไอ้นั่นก็
เขาอยู่นะครับนี่ครับนี่ครับพี่น้องครับ
lumpy
อ๋อเดี๋ยวตัวหน่อยนะครับนี่ครับ
ค่ะ แต่ของเฮาวัว ตอน lumpy ระบาดเนี่ยพวกนี้มันเขาจะท้องทั้งหมด
อืม
ถามว่าเป็นทุกตัวว่าเป็นทุกตัวค่ะมีตุ่มให้เฮาเห็นทุกตัว
อืม
แต่ ที่เฮาได้รักษาฉีดยารักษาอยู่ก็คือ2ตัวนี้
ครับ
นะคะฉีดยาแล้วก็ให้ยาตามอันนี้ตามโปรแกรมที่ทางปศุสัตว์
เขาให้มา
เพิ่นแนะนำค่ะ
ครับผม
เฮาก็สิใช้ปรึกษาวิชาการกับทางปศุสัตว์เพิ่นเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอชนบทค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิให้คำแนะนำแล้วเพิ่นก็สิเอายาฆ่าเชื้อมา ซี้นะคะแล้วก็มาฝึกให้เฮาฉีดยาเองรู้จักรักษาวัวเบื้องต้นจั่งซี้นะคะ
ครับ ครับ
เฮาก็ถ้าอันใดที่เฮาพอดูแล เองได้เฮาก็ดูแลโดยที่เฮาก็ปรึกษาเพิ่นอยู่ตลอดจั่งซี้แหมค่ะก็ปฏิบัติตามที่เพิ่นแนะนำนะคะตัวไอ้ตัวน้อยนั่นก็คือกันตัวนั้นตอนนั้น
ครับผม
เพิ่นเพิ่งแรกเกิด แล้วเราให้ยาเพิ่นโดยตรงบ่ได้
ครับ
ค่ะทางปศุสัตว์เพิ่นก็แนะนำให้ผ่านแม่
ครับ
จั่งซี้นะค่ะ มันก็เราก็บ่ได้เกิดความสูญเสียค่ะว่าหั้น
อืม บัดนี้แนวทางในอนาคตอะครับวางแผนไว้จั่งใดครับสำหรับกลุ่มนี้ครับ
ในอนาคตวางแผนคือเราสิ เลี้ยงกลางน้ำค่ะ
ครับ
เลี้ยงกลางน้ำ
เลี้ยงกลางน้ำแต่ว่าก็คือผลิตต้นน้ำเองแล้วก็
ค่ะผลิตต้นน้ำเองแล้วก็
เราไปเป็นถ้ำกลางน้ำนะครับเนาะ
ค่ะ แล้วก็เลี้ยงกลางน้ำแล้วก็เราก็ส่ง
นี้ตลาดนี้ได้ไหมครับ
ได้มีอยู่ค่ะ
ตลาดมีแล้วนะครับกลุ่มคือติดต่อเรียบร้อยแล้วเนาะครับตลาด
ค่ะก็มีเครือข่ายค่ะเครือข่ายกลุ่มของชาโลเลค่ะ
เครือข่ายนะครับ อ๋อนะครับ
ค่ะ จั่งที่เราติดต่อกันอยู่ประจำอยู่ตอนนี้ก็มีของทางมัญจาวากิวจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ทางของทางพี่สุพงษ์
อืม
บุญโฮมฟาร์มค่ะ
อืม อ๋อครับผม
แล้วก็ทางที่จริงของเราเนี่ยมันเป็นสมาชิกของหนองสูงนำ
อืม
แต่เราบ่มีงัวแบบบ่มีงัว
ที่ส่งให้เพิ่นที่มันได้เกณฑ์ของเพิ่นเนาะครับ
ส่ง เรายังบ่มีลูกผสมที่ลูกผสมชาโลเลเราเพิ่งได้ปีนี้
อ๋อครับครับ
ค่ะแต่กี้มันมีแต่งัวไทยเรางัวบราห์มันจั่งซี้นะค่ะ
อืม ครับต้องรอเวลาเนาะ
ต้องรอค่ะ
ครับ
ถ้าเกษตรกรเราบ่ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์เราก็บ่สามารถที่สิไปตลาดโน้นนำเพิ่นได้
ตลาดคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตลาดบนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตลาดบนตลาดพวก
ค่ะ
โคขุนพวกเกรดพรีเมียมเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่นะครับ
มันก็ราคามันก็สิต่างกันจั่งซี้นะคะราคามันก็สิสูงกว่ากัน
ครับผม
แต่ว่าถามว่าเลี้ยงง่ายบ่เลี้ยงง่ายถ้าตามที่เราเปลี่ยนสายพันธุ์มาเนาะ
อืม ครับ
หลักว่ามันเลี้ยงง่ายเพราะหนึ่งคือเขาแข็งแรงเวลาเขาเกิดมาเนี่ย เจ้า12ตัวเนี่ยเกิดมาประมาณ บ่ถึงชั่วโมงอะค่ะก็
อืม
ลุก
ลุกย่างได้เลย
แล้วก็ ค่ะหากินนม เขาสิหากินนมเก่งเขาสิหากินเก่ง
ครับ อืม
ค่ะ
บัดนี้ สมมุติว่ามีเกษตรกรเพิ่น ครัวเรือนเพิ่นนะครับอยากเข้ามาศึกษาดูงานสอบถามหาความรู้กับ
ค่ะ
คุณแม่นี่ครับคุณแม่ก็ยินดีเนาะครับเนาะให้ความรู้เกษตรกรเพิ่นไป
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็รวมถึงการที่สิมาขอ แบ่งแม่พันธุ์นะครับไปเลี้ยงนะครับ
ได้ ได้ค่ะ
หรือแม้กระทั่งอันนี้รับผสมบ่ครับหรือ
ตอนนี้เรายังค่ะเรา
ตัวชาโลเลตัวนี้ยังเนาะครับเนาะ เอาไว้แต่แค่
ค่ะ
ภายในฟาร์ม
ภายในฟาร์มค่ะ
ครับนี่นะครับ
เพราะว่า อันที่หนึ่งคือเราย้านแบบ เราก็เป็นเกษตรกรใหม่
ครับผม
การที่เราสิเอาออกไปผสมนี่คืออันก็ย้านโรคที่แม่พันธุ์โตที่เอามาผสมกับเราเราบ่รู้ประวัติเพิ่นจั่งซี้นะค่ะ
อืม ครับ
อาจสิมีโรคแท้งติดต่อหรือมีโรคอิหยังอื่นอื่นตามมาบ่เราก็เลยบ่ผสมภายนอกค่ะเราก็เอาไว้ตั้งแต่ภายในเราแล้วก็สุขภาพของงัวเรานำจั่งซี้นะค่ะ
อิหยังที่เฮ็ดให้คุณแม่เนี่ยครับตัดสินใจใช้ พ่อพันธุ์ชาโรเลส์เนี่ยครับ มาเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มครับ
การจับสัตว์ค่ะเราเสียเงินผสมเทียม
อืม
แล้วเราบ่ได้ลูกก็คือผสมเทื่อสองเทื่อแล้วก็บ่ติดจั่งซี้แหมค่ะเกินรับประกันก็บ่ติดแต่บ่ได้หมายความว่าของเพิ่นเชื้อเพิ่นบ่ดีเดะค่ะ
อืม บ่ดี
มันขึ้นอยู่กับเกษตรกรเราไม่มีความรู้เรื่องการจับสัตว์
เรื่องการจับสัตว์
ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราแล้วก็ด้วยเวลาของเราด้วยงานอื่นของเรานำจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
มันบ่สามารถที่เฮ็ดให้เราอยู่กับงัวได้ตลอด24ชั่วโมง
อืม นี่ครับ
ค่ะเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอ้า ลองเอาพ่อพันธุ์ มาอยู่แล้วมันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ เขาสิจับสัตว์ของเขาเอง
อืมอัตโนมัติเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ อัตโนมัติค่ะ
ก็สิบ่เน้นพ่อพันธุ์พวกบราห์มันเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าวัตถุประสงค์ก็คือต้องการเป็นขุน
ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์
ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์เพื่อต้องการ
ค่ะเพื่อไปขุน
ส่งตลาดบนนะครับเนาะ
ส่งตลาดบนค่ะ
นี่นะครับอันนี้ก็คือแนวทางของ คุณแม่ประธาน กลุ่มนะครับ
ค่ะ
ที่มีแนวทางการเลี้ยงเพื่อที่พัฒนาสายพันธุ์จากงัวไทบ้านไทกี้ไทกระโดนของบ้านเฮานะครับเพื่อจะไปสู่กับตลาดข้างบนเพิ่นเนาะครับ
ค่ะแม่น ค่ะ
ก็คือเอางัวสายเนื้อมานะครับ อยากให้สุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณแม่นะครับ ฝากอิหยัง จักหน่อยถึงเกษตรกรมือใหม่นะครับที่เพิ่น คิดอยากสิเลี้ยงงัวบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นแบบใดดีจั่งซี้นะครับ
อืม
สิให้เริ่มเพิ่นเริ่มต้นจั่งใดดีครับ
ศึกษาก่อน
ศึกษาหาความรู้ก่อนบ่ครับ
นะคะค่ะศึกษาก่อนแล้วก็ไปเบิ่งงัวที่อยู่คอกที่เรามั่นใจน่ะค่ะ ดีกว่าไปหาจากตลาดนัดที่ราคาถูก
ครับ
ก็คือจั่งรักเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมารักเคยหางัวตลาดนัดมาอยู่ 5-6แม่ค่ะ
ครับ
รักสิเจองัว ที่มันบ่
บ่ 100% อาจสิเป็น
100% แหมค่ะ ค่ะ
หมันบ้างนู่นนี่บ้างมาเนาะครับ
มาอยู่กับเรา มาอยู่กับเรา พอ2-3เดือน ก็ซูบก็ทรุดจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ปีแรกที่เริ่ม
ครับ
บัดนี้ก็เลยโอ้บ่แต่ว่าเราโชคดีว่า เรามีคอก พ่อกับแม่น่ะค่ะเพิ่นเลี้ยงงัวมาแต่ก่อนอยู่แล้วบัดนี้ด้วยความที่เพิ่นเฒ่าแก่แล้วก็บ่อยากให้เพิ่นไล่ไปเลี้ยงจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับผม
ก็เลยไปขอซื้อกับเพิ่นมาเป็นแม่คอกของอยู่นี่
ครับ
ก็เป็นการตั้งต้น8ตัว
อืมเริ่มต้น8ตัวเนาะครับ
นะคะ เริ่มต้น8ตัวบัดนี้ก็ แล้วเราไปซื้อจากตลาดนัดมาเพิ่มปรากฏว่างัวที่เราซื้อจากตลาดนัดน่ะบ่ได้ผลผลิต
อืม ครับ
แล้วก็มีตาย
ครับ
นะคะ มีตายแล้วก็มาอยู่กับเราก็ซูบลงซูบลงด้วยความที่เราบ่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเราสิเลี้ยงเราก็ศึกษานะคะ
ครับ ความรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
หาความรู้ใช่ค่ะแล้วก็เบิ่งว่าเจ้าของมักอีหลีบ่จั่งซี้แหมค่ะ
อืมต้องใจรักพร้อม
แม่นเพราะว่าเวลานั้นมันจะต้องอยู่กับเขาแหมค่ะนี่
ตลอดนะครับ
มันจะต้องอยู่กับเขามันจะต้องจับเราจะต้องอยู่กับเขาได้ตลอดแหมค่ะ
การดูแลเขานะครับ
นี่ เจ้านี่ยิ่งถ้าเกิดไอ้นี่น่ะ เวลาเขาเป็นสัตว์เวลาอย่างนั้นเขาก็ต้องฮู้การสิเขาการสินั่นง่วงสิเนาะค่ะ ถ้าเขาแห้งหรือตีหรืออีหยังสิเขาก็สิหาย
ครับ
งัวอยู่นี่นี่บ่หายนะคะ
นี่ครับ
ตัวนี้คือแม่คอกที่คุณตาคุณยายให้มา
นี่นะครับคุณคือแม่คอก
ค่ะ แม่นค่ะตัวนี้เด็กน้อย
ตั้งแต่ มารุ่นแรกๆเลยนะครับเนี่ย
10 กว่าโตกินนมเพิ่นนี่หมดค่ะพอดีเขาเป็นแม่ลูกอ่อน
เนี่ยครับพี่น้องครับ
ไอ้นำกัน
มันอาจจะแสงบ่พอหน่อยนึงนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
สีดำนะครับ
นี่แหละค่ะก็คือต้องมีความรู้แล้วก็แม่พันธุ์ตั้งต้นเฮาให้ไปหาจากฟาร์มที่หรือคอกไทบ้านก็ได้ค่ะที่เฮามั่นใจ
ครับ
ค่ะนี่มีแต่งัวลูกคอกทั้งนั้นค่ะ
นี่ครับนี่ก็คือเป็นลูกคอก
ค่ะเป็นงัวลูกคอกที่เฮาเก็บไว้
เป็นงัวไทยพื้นบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ที่มันบ่ค่อยสวยแล้วเพิ่นบ่ค่อยเลือกไปซื้อไปเลี้ยงแหมค่ะเพิ่นว่ามันบ่สวยเฮาก็เก็บไว้
นะครับเก็บไว้
จ้ะ
เป็นแม่พันธุ์พัฒนาต่อไป
ผู้เพิ่นมาซื้อเพิ่นก็เลือกสวยๆค่ะ
นี่ครับ อยากได้แบบใดก็เรียกเอาเลยครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่นะครับนี่ทายาทเขานะครับพ่อพันธุ์ชาโลเล่เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ เนี่ยพอพันธุ์
สีเดียวกันเลยครับก็พอได้พอเป๊ะเลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่น้อย
อันนี้เพิ่นเป็นลำปีที่เพิ่นด่างๆค่ะ
นี่
เพิ่นเป็นลำปีสุพีน
การให้อาหารกับมีหญ้าอย่างเดียวนะครับ
หญ้าฟางห้ำ
หญ้าฟางห้ำ3อย่างนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเกิด
ให้จากเวลาครับคุณแม่ครับ
ห้ำนี่ให้ตอนเช้าค่ะให้ตอนเช้า
ครับ
ก่อนที่เพิ่นสิไปเอาหญ้าเที่ยวแรกค่ะ
นี่นะครับต้นแม่พันธุ์ มานี่ครับคุณแม่ครับ การขายนะครับอยู่กลุ่มอยู่ฟาร์มนี่นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยากมาแบ่งก็คือสามารถเข้ามาติดต่อได้เลยเข้ามาเบิ่งอยากได้ตัวใดก็
เขามาเบิ่งค่ะเขามาเบิ่งได้เลยแม่น อยากได้ตัวใดมักตัวใดตกลงกันได้ก็เอาขึ้นรถไปสั่งเลยค่ะ
เอาขึ้นตาสั่ง อ๋อนะครับ นี่นะครับก็คือกลุ่มนี้เพิ่นสิบ่ขายแบบ ยกโตนะครับเป็นราคาเท่าใดเท่าใดนะครับเพิ่นสิ
ค่ะ
ให้พี่น้องแบ่งไปโดยที่ว่าพี่น้อง มักตัวใดมักแม่พันธุ์หรือว่ามักลูกตัวใดนะครับก็สิเอาขึ้นใส่รถเราขึ้นตาสั่งนะครับ
จ้าก่อนจ้าก่อน อ๋อ อ๋อจ้าเกี่ยวมื้อนี้ได้ติ
ให้พี่น้องเลยนะครับโลละ100 บาทนะครับนี่ครับกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับ
อ๋อจ้าจ้าเอานำรถ
อยู่หมู่6นะครับ
บ่
หมู่6 บ้านโนนคาอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวเราโทรหาเรา โอ้จ้าจ้าเอา จ้าจ้า
เดี๋ยวผมที่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับในคลิปนะครับแล้วก็ ติดต่อจากคุณแม่เพิ่นได้เลยนะครับนี่ครับมี
กลุ่มนี้สิอัดฟางนำเลยค่ะกลุ่มนี้มีฟาง
อ๋อมีฟางจำหน่ายพร้อมบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อนะครับนี้ครับก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ฝากประชาสัมพันธ์กับพี่น้องนะครับที่อยู่ในเขตบริเวณนี้นะครับใกล้ๆโซนอำเภอชนบทมันจาแว้งน้อยแว้งใหญ่นี่นะครับที่ต้องการฟางก็คือ
ค่ะ
คุณแม่ประธานเพิ่นประธานกลุ่มเพิ่นก็มีบริการฟางอัดก้อนนะครับอันนี้ราคาก้อนละเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ราคาค่ะ
ส่งบ่ครับหรือจั่งใดครับ
แล้วแต่ระยะทางค่ะแต่ว่าอยู่ถ้ามารับอยู่หน้าฟาร์มนี่ก็25
แล้วแต่ระยะทางนะครับ
บาท ค่ะ
ไปให้บริการไปส่งเองก็มีแต่ราคาก็คุยกันอีกทีหนึ่งไกลๆนะครับ
แม่นค่ะราคาก็คุยค่าน้ำมันรถกันอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
นอกจากฟางแล้วก็พวกขี้งัวนี่ยังจั่งใดครับ
ก็
ก็จำหน่ายคือกัน
จำหน่ายคือกันค่ะ
อันนี้ขายจั่งใดครับเป็นกระสอบ
เป็นกระสอบกับกระสอบละ25 30ค่ะถ้า
อ๋อนี่นะครับ
คือถ้ามันเป็นกระสอบของเฮาแหละก็30ถ้าเป็นกระสอบของเพิ่นมาเองก็25
ครับผม
ค่ะเพิ่นต้องมากรอกเองเด้ค่ะ
ครับอ๋อมากรอกเองพร้อมนะครับนี่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจั่งใดก็พี่น้อง
ถ้าเป็นตันก็ตันละพัน ค่ะ
ครับผม ครับได้พอเบิดครับนี่เกิดจากแม่พันธุ์งัว
นั่นก็อยู่ สีขาว
พื้นเมืองเฮาแม่นบ่ครับคุณแม่ครับนี่ครับ
พื้นบ้านเฮา ค่ะ ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ไทยกลางเฮานี่ล่ะ
ไทยขี้ปอไทยนี่เฮาแหละค่ะลูกผสมบราหมันพวกนี้แหละค่ะ
นี่ครับนี่ครับดูผลงานครับ
ค่ะอันนี้ลูกของเจ้าชาบู
นี่ครับ
อันนี้ลูกๆของชาบูสีน้ำตาล
นี่พ่อพันธุ์ตัวสีน้ำตาลอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ อันนั้นลูกเจ้าโม่ค่ะ
โอ้นี่
ลูกเจ้าตัวสีขาว แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเป็นลัมปี ค่ะเพิ่นเกิดตอนลัมปี
อันนี้ลูก ตัวสีขาวเมื่อกี้ซึ่ง
ค่ะ
กันนี้นะครับแม่พันธุ์ครับงัวไทยกลางไทยใหญ่เฮานี่ครับนี่ครับ
นี่ลูกเพิ่น
โอเคนะครับ
อันนี้ลูกโมโม่ค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ประธาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงโคเนื้อนะครับบ้านโนนคารวมถึงเป็น ผู้ใหญ่บ้านพร้อมแม่นบ่ครับคุณแม่ครับนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนคาหมู่6ตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับคุณแม่ฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับผม
ค่ะถ้าสนใจนะคะหรืออยากสอบถามอยากมาเบิงงัวสิมาแบ่งไปเลี้ยงนะคะเบอร์โทรนะคะ0889959485ค่ะของผู้ใหญ่รักค่ะ
ครับอีกเที่ยนึงครับผม ขออนุญาตอีกเที่ยนึงครับเบอร์โทรครับ
0889959485ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ ลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ